Welcome to Feedpod.
ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับ intro เพลงเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับ ผ่านไปแล้ว 4 ตอนสำหรับ Martini Tonight Session 4 ไมค์ป๋าคู่ไม่รู้ใคร จะเห็นได้ว่าศิลปินที่ร่วม featuring กับป๋ามาร์ตินหลายท่าน ต่างก็มีดีกรีในตัวเองสูงมาก บางคนไปถึงลูกครึ่ง บางคนไปถึงไอดอลดาวรุ่งตั้งแต่อายุยังน้อย บางคนลื่นไหลไปกับสไตล์ที่หลากหลาย และบางคนก็เป็นญาติมิตรของป๋ามาร์ตินเอง แต่ใดๆก็ตามครับ ปัญหาของผมตอนนี้มีอยู่ว่า จะเล่าเรื่องใครต่อดีวะ เพราะแน่นอนครับยังมีศิลปินหญิงอีกจำนวนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับป๋า โดยเฉพาะคนที่คุณผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นหู แต่ผู้คนเหล่านั้นครับต่างก็มีข้อมูลและมีผลงานเบื้องหน้าที่น้อยมากๆ ไว้ถ้าผมเจอข้อมูลนี่ผมจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ แต่ในขณะที่ผมกำลังพบกับทางตันนั่นเองครับ ก็มีความคิดหนึ่งพุ่งชนเข้าหัวผมอย่างจัง ทำไมไม่เล่าเกี่ยวกับสาวๆที่ร้องเพลงเปิดอนิเมะคากุยะวะ สารภาพตามตรงครับว่าผมไม่อยากจะนำพวกเธอมาเล่าใน session นี้สักเท่าไหร่ เพราะทุกท่านต่างก็รู้จักพวกเธอกันดีอยู่แล้ว ประกอบกับใน session เก่าๆ ผมก็ได้เล่าแตะๆถึงพวกเธอกันไปครบทุกคนแล้วด้วย แต่ในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วครับ มาครับ มารู้จักกับสาวๆทั้ง 4 คนนี้กันให้มากขึ้นอีกนิดหน่อยใน episode นี้ครับ Martini Tonight โดย DJF คงปฏิเสธไม่ลงเลยครับ ว่าการที่ Masayuki Suzuki หรือป๋ามาติน ได้รับโอกาสให้ร้องเพลงประกอบอนิเมะ Kaguya-sama Love is War นั้น นับเป็นยุครุ่งเรืองที่สุดของป๋าในศตวรรษที่ 21 นี้เลยก็ว่าได้ครับ และส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่นอกเหนือจากตัวอนิเมะและทีมงานทำเพลงทุกคน คือความกลมกล่อมในเสียงร้อง ระหว่างป๋ามาติน และสาวๆที่แวะเวียนมาร่วม featuring กันแบบไม่ซ้ำหน้า ซึ่งปัจจุบันก็ปาไป 4 คนแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คนแรกใน EP นี้กันครับ คนคนนั้นก็คือ Rikka Ihara จากเพลง Love Dramatic ประกอบอนิเมะ Kaguya-sama Love is War ซีซั่น1โดยปัจจุบันเธอมีอายุ 24 ปี เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ปี 1999 ที่จังหวัดโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 160 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด A สังกัดเอเจนซี่ฟอสเตอร์ เธอได้เริ่มเรียนการเต้นบัลเล่ต์มาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ความใฝ่ฝันของเธอคือการอยากจะเป็นนักแสดงละครเวที จากการที่ได้เห็นเพื่อนของเธอครับ แสดงละครเวทีเมื่อตอนป .2 ทำให้จุดประกายไฟในตัวของเธอ พาเธอไปเรียนการแสดงเมื่อปี 2008 และในปี 2012 ครับ เธอได้ผ่านการออดิชั่นของละครเวทีเรื่องซูบอนเซนโชไฟฟี่ and the Seven Seas และยังได้รับเลือกให้แสดงละครเวทีต่อเรื่อยมาครับ ในเดือนเมษายนปี 2015 เธอเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายโทมิโอกะ และเข้าร่วมชมรมเต้นรำประจำโรงเรียน และคว้าชัยชนะจากการแข่งขันมามากมาย หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยครับว่าชมรมเต้นรำโรงเรียนมัธยมปลายโทมิโอกะหรือโทมิโอกะ Dance Club เป็นอย่างไร แต่ถ้าผมกำลังจะพูดถึงคลิป Bubbly Dance ที่ไวรัลในโลกออนไลน์อยู่ช่วงหนึ่ง ริกะซังก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันครับ โอ้โห เด่นเชียวโดยท่าเต้นเหล่านี้ครับต้องยกความดีความชอบให้กับผู้ออกแบบท่าเต้นอย่างคุณอากาเนะครับ ดูไปก็รู้สึกปั่นดีเหมือนกัน เอาเข้าจริงๆ เหมือนตั้งแต่วันนั้นเนี่ยริกะซังก็ดูเนื้อหอมสุดๆเลยครับ เพราะเอเจนซี่อย่าง Foster ก็ได้ชักชวนเธอเข้าสังกัด และเธอก็ได้ตอบรับเข้าสังกัดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2017 และเธอก็ได้รับเลือกเป็น brand ambassador หรือ Girl Century 21 คนแรกของบริษัทตัวแทนจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์อย่าง Century 21 สาขาญี่ปุ่น และหลังจากที่เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายโทมิโอกะครับ เธอก็ได้ย้ายเข้ากรุงโตเกียว เพื่อเริ่มเส้นทางนักแสดงนั่นเอง หลังจากโลดแล่นในเส้นทางนักแสดงเรียบร้อยแล้วครับ ในเดือนมกราคมปี 2019 เธอก็ได้เดบิวต์เป็นนักร้องในสังกัด Albert Track และมีผลงานเพลงแรกชื่อว่า Wing Beats ประกอบโฆษณา Century 21 ครับ
新しい風が今吹き抜けてく。
และแน่นอนครับในช่วงเดียวกันนั่นเองครับที่เธอยังได้ร้องเพลง Love Dramatic คู่กับป๋ามาตินอีกด้วย และหลังจากนั้นเรื่อยมาครับริกะซังก็ยังโลดแล่นทั้งการแสดงหนัง พิธีกรรายการโทรทัศน์ และเกือบจะได้เป็นนางเอกละครเวทีดั่งที่ตั้งใจครับ ที่ใช้คำว่าเกือบเนี่ยก็เพราะว่าโลกเข้าสู่วิกฤตโควิด -19 ตอนนั้นพอดิบพอดีครับ เธอเลยทำคลิป vlog ชีวิตประจำวันของเธอ เต้น cover และอะไรต่างๆ นานาอื่นๆ ลงช่อง YouTube ของเธอ ชื่อว่า Ihara Rika No Step and Go และยังมี Instagram ของเธอครับ rika.ihara.official ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานและไลฟ์สไตล์ของเธอได้เลยครับ ไปต่อคนต่อไปที่จะปล่อยกันใน EP นี้ครับ คนนั้นก็คือ ไอริซูซูกิจากเพลง Daddy Daddy Do ประกอบอนิเมะ Kaguya-sama Love is War Season 2 บอกเลยว่าปกติเส้นทางของเธอนั้นรุ่งมากอยู่แล้ว แต่ยิ่งมีเพลงนี้ขึ้นมานี่ก็ยิ่งรุ่งพุ่งจักรวาลขึ้นไปอีกครับ พูดเวอร์เกิน โดยปัจจุบันเธออายุ 29 ปี เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1994 ที่จังหวัดกิฟุ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 161 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด B สังกัด Upfront Works จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย KO เธอเรียนร้องเพลงตั้งแต่ยังอนุบาล และเข้าร่วมออดิชั่น Hello Project Kids ตอนอายุ 8 ขวบ จนได้ร่วมโปรเจกต์กับอีก 14 คนที่เหลือครับ เธอได้แสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในบทนางฟ้า เรื่องโมนิจามูวี่โอกาชินะไดโบเคนและได้ร้องเพลงปิดของภาพยนตร์เรื่องนี้ในฐานะ 4 Kids อีกด้วย ไอริโว้ยแต่มัน 4 King มุกนิดมุกหน่อยก็เอาเข้าสู่ปีต่อมาครับในปี 2003 ไอริซังเข้ามาเป็น member unit R ร่วมกับคุณเรนะทานากะจากวง Morning Musume และคุณมิยาบินัตสึยากิ ต่อมาปี 2005 ครับ เธอก็ได้กลายเป็นนักร้องนำของวงคิว ถัดไปสู่ปี 2007 เธอก็ได้ร่วมกับคุณโมโมโกะซุกุนางะ และคุณมิยาบิที่ตอนนั้นเป็นสมาชิกวงโบริสโคโบแล้วนะครับ ใน unit บัวโน เพื่อร้องเพลงประกอบให้กับอนิเมะชูโกคาระ คาแรคเตอร์ผู้พิทักษ์ และในปี 2013 ครับ เธอได้ร่วมยูนิตไดอาเลดี้ร่วมกับคุณริซาโกะสุกายะสำหรับการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในเขตซาโตอุมิหรือซาโตอุมิ Movement ของ Hello Project อีกด้วย แถมระหว่างนั้นเธอก็ยังได้เดินแบบและจัดรายการวิทยุไปด้วยอีกต่างหาก แต่แล้วครับในปี 2016 ครับ วง Cute ก็ได้ประกาศยุบวงในเดือนมิถุนายนปี 2017 เนื่องด้วยความสนใจในสายอาชีพที่แตกต่างกัน โดยตอนแรกไอริซังก็จะเข้าสู่วงการนางแบบและผู้ประกาศข่าว แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเดินสายนักร้องต่อ โดยการเป็นศิลปินเดี่ยวในค่ายเซติมาค่ายเดียวกันกับ Hello Project นั่นแหละ และเดบิวต์อัลบั้มในปี 2018 อย่าง Do Me a Favor ก็ได้รับความนิยมจนติดชาร์ตรายสัปดาห์ของโอริกอนสูงถึงอันดับที่ 6 และตลอดเส้นทางศิลปินเดี่ยวเธอก็ได้ร่วมงานกับศิลปินอีกมากมาย ทั้ง Scandal Akai Koen Five Chocolate Official Hige Dandism และแน่นอนรวมถึงป๋ามาตินเมื่อปี 2020 ด้วย เรียกว่าติดอันดับอานิซองที่ฮิตติดหูคนทั่วโลกในปีนั้นเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันนอกจากสายนักร้องแล้วครับ เธอก็ยังเป็นนางแบบนักแสดงและเป็นพิธีกรอีกด้วย สามารถติดตามผลงานทั้งหมดของเธอได้ทาง YouTube Suzuki Airi X หรือ Twitter @airimania และ Instagram airisuzuki_official_uf ได้เลยครับ
命果てる夜明けまで。
ไปกันต่อกับคนต่อไป Sumire Yoshida หรือซูจากเพลงกิริกิริประกอบอนิเมะ Kaguya-sama Love is War Ultra Romantic นักร้องนำและมือกีตาร์ของวงดนตรีหญิงล้วนชื่อดังอย่าง Silent Siren ปัจจุบันเธอมีอายุ 31 ปี เกิดเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 1992 ที่จังหวัดฟุกุชิมะ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 165 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดโอ เธอเห็นพี่สาวของตนเองเล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็ก แล้วเธอรู้สึกชื่นชอบมากๆ จึงได้เริ่มเรียนเปียโนตั้งแต่สมัยประถม พอขึ้นมาสู่ชั้นมัธยมครับ เธอก็เริ่มสนใจวงดนตรีขึ้นมา และซื้อกีตาร์โปร่งตัวแรกด้วยเงินติดกระเป๋าของเธอตอนม.2 และตอนม.4 เธอก็ได้ตั้งวงดนตรีหญิงล้วนขึ้นกับเพื่อน เล่นเพลงโคเวอร์มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเพลงประกอบอนิเมะเคองนั่นเองครับ เธอบอกว่าเธอโตมาจากการฟังเพลงของวงดนตรี J-Rock อย่าง The Blue Hearts เพราะพี่ชายและน้องสาวของเธอชอบเปิดฟัง และเธอมักจะนำเพลงของวงนี้มาลองเล่นดูเสมอ เธอติดใจในเพลงแนว melodic hardcore และพังจากการซื้อซีดีเพลงฮอนโนะของริงโกะชีนะ และโปรดปรานศิลปินแนวนี้เรื่อยมา ทั้ง Ten Feet Asian Kung Fu Generation One Ok Rock และ Where's Andy ช่วงม.ต้นครับ เธอได้ถูกแมวมองชักชวนเข้าวงการ และการเป็นนางแบบในนิตยสารคิวตี้เป็นจุดเริ่มต้นของเธอและสมาชิกคนอื่นๆของวง Silent Siren วงดนตรีหญิงล้วนสไตล์ป๊อปและอิเล็กโทรร็อกเมื่อปี 2010 และเดบิวต์ในปี 2012 ได้รับความนิยมมากๆในหมู่นักเรียนม.ปลาย และเหล่าฮิปสเตอร์ทั่วญี่ปุ่นเลยทีเดียว ผมขอพาทุกท่านไปฟังผลงานซิงเกิลแรกของพวกเธอกันกับ Sweet Pop เมื่อปี 2012 ครับ
Sweet pop, sweet pop, sweet pop。
ゆらりスカートをなびかせて。
ในปีเดียวกันนั่นเองครับ ชูซังเนี่ยยังมีนิตยสารไลฟ์สไตล์ของเธอเองในชื่อซูฟาน และในปี 2017 บรรดากีตาร์ของเธอได้ถูกจัดแสดงในนิทรรศการ My First Fender ที่ชั้น 7 ร้านซึทายะในกรุงโตเกียว ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ตัวแรกที่เธอซื้อมา รวมถึงกีตาร์ที่เธอใช้อยู่ก็ถูกจัดแสดงด้วย และไล่ประวัติขึ้นมาเรื่อยๆครับ วันที่ 8 มิถุนายน ปี 2022 ชูซังก็ได้ประกาศร่วม featuring กับป๋ามาตินในเพลงกิริกิริครับ ปัจจุบันนอกจากฐานะสมาชิกวง Silent Siren แล้ว เธอยังล้ำได้มากกว่านี้อีก เพราะในปี 2022 เธอได้ออก library เสียงชื่อ iSu ลงในซอฟต์แวร์ Voice Sonar และประกาศผลิตโปรเจกต์ไอดอลใหม่อย่าง NFT Idol House ในปลายปีเดียวกันอีกด้วย ยังไงทุกท่านก็สามารถติดตามผลงานของเธอ ผ่านทาง X หรือ Twitter @sumiredoon และ Instagram sumiredoon1228 ได้เลยครับ
Oh yeah!
และแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ เรนิ ทากากิ จากเพลง Love Is Show ประกอบภาพยนตร์อนิเมะ Kaguya-sama Love is War The First Kiss That Never Ends ศิลปินหญิงคนล่าสุดที่ควงคู่กับป๋ามาตินในซีรีส์อนิเมะนี้ครับ โดยปัจจุบันเธอมีอายุ 30 ปี เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1993 ที่จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 158 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดโอ สังกัด Stardust Promotion เธอเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวครับ คุณแม่ของเธอส่งให้เรียนเต้นฮิปฮอปและแท็ปแดนซ์ รวมถึงให้ทำงานพิเศษเพื่อแก้ไขบุคลิกที่ชอบเก็บตัวเหมือนกับตัวของคุณแม่เองครับ แต่ถึงเรนนี่ซังจะเรียนเต้นฮิปฮอปและแท็ปแดนซ์ แต่แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่ทำให้เธออยากก้าวเข้าไปเป็นไอดอลคืออนิเมะเรื่องคิรารินเรฟโวลูชั่นสาวใสหัวใจเกินร้อย และยังเป็นแฟนตัวยงของคิราริสึกิจิมะตัวละครเอกของเรื่องอีกด้วย ในปี 2007 ขณะที่เรนี่ซังเรียนอยู่ชั้นม.2 เธอได้ถูก Stardust Promotion เชิญชวนเข้าสู่วงการบันเทิง และต่อมาในปี 2008 เธอก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกยุคก่อตั้งของวงโมโมอิโร่โคลเวอร์แซหรือชื่อย่อว่าโมโมโคลและยังเป็นสมาชิกอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ สีประจำตัวของเธอคือสีม่วง และด้วยความที่เธอเป็นตลกที่เต้นและร้องเพลงได้นิดหน่อย แฟนๆของวงนี้เลยตั้งฉายาให้เธอว่า Electric Girl ของวงเลยทีเดียว ตั้งแต่แรกเธอเคยเป็นหัวหน้าวงนี้มาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นคุณคานาโกะโมโมตะจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิปี 2012 เธอก็ได้จบการศึกษาชั้นม.ปลาย และประกาศอุทิศชีวิตให้กับวงโมโมโคลซึ่งดูเหมือนเธอจะเสียสละเพื่อวงเป็นอย่างมากทีเดียว แม้กระทั่งตอนที่ประสบอุบัติเหตุ ล้มขณะที่แสดงอยู่จนกระดูกส่วนปลายของมือซ้ายหัก ก็ยังสามารถแสดงต่อได้โหสปิริตดีจริงๆ ด้วยผลงานเพลงของเธอที่มีอยู่หลายสิบอัลบั้ม ไม่ว่าจะในนามวงที่ตอนนี้ก็อยู่มานานถึง 15 ปี หรือในนามของเธอเองก็ตาม รวมถึงปลายปีครับที่ได้ร่วม featuring กับป๋ามาตินในผลงานเพลง Love Is Show อีกด้วย ใครที่สนใจอยากติดตามเรนี่ซังครับ ไปติดตามต่อได้ที่ Instagram takakireni_official TikTok @reni_takagi รวมถึงช่องทางต่างๆของวง Momo Crow ได้เลยครับ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆทั้งหมดของ 4 สาวที่ร่วมร้องเพลงประกอบอนิเมะคากุยะสมะร่วมกับป๋ามาตินครับ เรียกว่าดีกรีแต่คนก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ใครที่ชื่นชอบคนไหนหรือมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาพูดคุยและมาแชร์ต่อกันได้นะครับ และที่ผ่านมาทั้งหมดนี่ก็คือครึ่งแรกของ session 4 ไมค์ป๋าคู่ไม่รู้ใคร เหล่าสตรีแต่ละคนนี่โปรไฟล์ดีมากๆ ส่วนครึ่งหลังอีก 5 ตอนครับ จะมีเหล่าบุรุษที่ร่วมร้องเพลงกับป๋ามาตินคนไหน ที่จะได้ถูกเล่าใน session นี้กันบ้าง รอติดตามกันได้เลยครับ ติดตามฟังรายการ Martini Tonight ตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์ทาง Spotify Blockdit และ YouTube ช่อง Martini Tonight นะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือถ้าอยากพูดคุยนำเสนอเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้ในช่องคอมเมนต์ หรือช่องทางโซเชียลของ Martin Thai Fan และ Feedpod ได้ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ